สวัสดีค่ะ พวกเราวงจูเลียตบาลโคนี่ค่ะ
ครับ
ก็ Oopifz นะคะร้องนำค่ะ
ครับเนเล่นกีตาร์ครับ
เดี่ยวกลองครับ
ต้องครับเป่าแซกครับ
วันนี้นะคะซิงเกิลแรกที่เรานำมาฝากชาว Virgin 95.5 นะคะ ก็คือเพลงสยามสแควร์ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วต้องฝากด้วยนะคะ เพลงนี้นี่ถ้าใครได้ฟังก็อาจจะ ย้อนวันวานหน่อยนะคะเป็นเด็กหยามไงเด็กหยาม
ใช่ความหมายของเพลง เด็กหยามครับ
เด็กมอหยามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะเด็กสยามนะคะ ก็เป็นเหมือนแบบจุดศูนย์รวมศูนย์กลางของวัยรุ่นนะคะ
ครับ
ไม่ว่าเราจะแบบว่า มีรักอกหัก
ละ
อะไรอย่างนั้น
เลย
<laughs> ก็จะแบบนึกถึงสยามนะคะหรือว่าแบบ
ครับผม
เด็กวัยรุ่นตอนนี้ก็ ต้องไปเดินสยามเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นเพลงอะคูสติก
Acoustic pop ครับ ฟังสบายๆครับ
สบาย
ใช่ชิลๆเลยค่ะ
ครับ
น่ารักน่ารักหน่อยแต่ก็โยกได้นะ
ครับ ยกได้ครับในส่วนของการทำงานของซิงเกิลนี้นะครับก็เราได้มีทีมงานนะครับ ช่วยพวกเรา ในเรื่องการแต่งทั้งเนื้อและทำนองครับก็เราก็มีส่วนใน
ช่วยคิด
ช่วยคิดเกี่ยวกับพวกคอนเซปต์หรือว่าอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆครับ ก็ส่วนใหญ่เพลงนี้ต้องยกเครดิตให้กับทีมงานซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ ใช่การร้องการอะไรก็หนูก็ได้แบบช่วยคิดในสไตล์การร้องว่าอยากร้องเป็นแนวแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆติดตามพวกเราได้นะคะ อย่างทาง Instagram นะคะ
ครับ
ดู a dot เลยใช่ค่ะ
ดูเอดอทเลย follow เลยครับ
follow ได้เลยค่ะ
แล้วก็ทาง Twitter ครับก็ follow ได้เหมือนกันครับดูเอดอทครับแล้วก็ทาง
ใช่
Facebook ก็ดูเอดอทเหมือนกันครับ
ได้ทุกทางเลย
ได้ทุกทางครับ
แล้วก็โหลด
YouTube ก่อนครับ YouTube ก่อน
ค่ะ YouTube ด้วย
search ว่าดู official ครับ
ค่ะ
ครับ
ดาวน์โหลดไอ
ดาวน์โหลดเพลงนี้ดอกจัน494166ครับ โทรออกครับ
ค่ะออกด้วย
ครับแล้วก็มีทาง iTunes ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ชื่อเพลงว่าสยามสแควร์นะคะ ก็ในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมี งาน สยามสตรีท
ตีครับ
สยามติดเฟส
ใช่แล้วค่ะ พวกเราก็ไปร้องเพลงนี้ในงานสยามด้วยนะ มันคือ เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากในวันที่
ในวันที่
21 และก็
และ
22 ค่ะ
22 ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามได้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะมี MV หรือว่าเพลงออกมาให้ได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมขอกันเข้ามาเยอะนะคะ ทาง Virgin ขอได้เลยนะคะ สยามสแควร์ค่ะ เราจึงมาเดินเดินเดินได้มากินกินกิน เราจึงมายิ้มยิ้มยิ้มได้มาชอบชอบชอบ เราจึงได้รักรักรักอย่างนี้ใครจะเทียบเทียมเท่าเธอ We love สยามสแควร์เรารักสยามสแควร์ จะเนิ่นจะนานไม่เคยผันแปร มีเรื่องราวให้จำตั้งแต่ยังเด็กจนแก่ We love สยามสแควร์เรารักสยามสแควร์ จะสุขจะทุกข์ชนะหรือแพ้ เธอคือที่พักพิงหัวใจนั่นแน่สยามสแควร์ของเรา ค่ะ
95.5.